ฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิงจิกันด้วยนะครับผมนะอ่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับนี่พบกับวิเคราะห์บอลสเต็ปสองนะครับที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนแล้วนะฮะวันนี้นะครับป๋าโจหยิบมาสองคู่นะครับเป็นนั่นลีกนอร์เวย์ทั้งสองตัวเลยดิวิชั่นหนึ่งของเขานะครับโดยคู่แรกเริ่มต้นที่สี่ทุ่มอีกคู่นึงครับเที่ยงคืนสิบห้านาทีนั่นเองนะครับอ่ะครับเริ่มต้นตัวแรกครับอันดับหกครับโมนะครับมาเจอกับอันดับสิบเอ็ดครับเฮาเกซุนนะครับทางด้านโมครับเล่นในบ้านตัวเองครับที่ต่อราคาโคตรแพงครับที่ราคา rate สองลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาต่อแพงแบบนี้ครับเดี๋ยวต้องไปชมพร้อมๆกันนะครับตรงนี้นะฮะอ่ะนะครับตรงนี้ อ่ะมาดูดีกว่านะครับสองทีมเป็นไงบ้างครับเขาเจอเจอกันมาแล้วทั้งหมดนะครับสิบเกมหลังสุดที่เรามาเช็คกันดูประวัติเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์โมครับชนะสิบเกมติดครับปิ้งปิ้งปิ้งนะครับจะแจ็คพอตไปเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มีเกมเดียวครับที่สกอร์สูงครึ่งแรกไม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับทั้งสองทีมที่เจอเจอกันมาครับด้านโมกับทางด้านเฮาเกซุนนะครับบอกว่าโมเหนือกว่าเยอะนะครับดูด้านฝั่งโมครับมีตกม้าตายเกมหนึ่งครับจากจากห้าเกมหลังสุดนะครับชนะสี่เกมติดครับแล้วมาแพ้บุกไปเยือนออสแกแลนด์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่คือฟอร์มของโมซึ่งค่อนข้างจะเหนือกว่านะซึ่งจะมีตกเอ่อผิดพลาดขึ้นมาเกมหนึ่งก็ช่างหัวมันครับไม่เป็นไรแต่ฟอร์มในบ้านครับเป็นยังไงบ้างครับก็แพ้ในบ้านครับให้กับสตาร์เบกมาทีมเดียวเท่านั้นครับสำหรับโมนะครับแพ้มาสองประตูต่อสามนั่นเองครับตอนนั้นชนะมาถึงสามเกมและเสมอเกมหนึ่งก็ถือว่าเขายังถือว่าผลงานในช่วงนี้ของเขาถือว่าดีอยู่นะครับส่วนหน้าทีมเยือนเฮาเกซุนครับวันนี้มาโดนต่อตั้งราคาสองลูกเกิดอะไรขึ้น มาดูครับว่าฟอร์มเนี่ยต้องต่อสองลูกไหวเหรอหรือจะลองไหวไหมดูครับในห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองเกมแพ้ครับแพ้บอลถ้วยหนึ่งเกมแล้วก็บอลในลีกหนึ่งเกมนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเฮาเกซุนเองเนี่ยถ้าเทียบแล้วในชั่วโมงนี้ถ้าถ้าผมแพ้มาจากสามในห้าเนี่ยใช่ไหมไอ้สามชนะมาสามเกมในห้าเกมแล้วแพ้แค่สองเกมมาเนี่ยแค่นี้ป๋าโจว่าไม่ได้ถือว่าแย่นะครับส่วนเกมเยือนครับขอดูหน่อยนะครับเกมเยือนเป็นยังไงก็ชนะมาสามเกมนะครับแพ้สองเกมนะครับสำหรับฐานะเกมเยือนก็ซึ่งไม่ถึงกับแย่ถ้าเกินไปนะครับตรงนี้บอกว่าไม่ได้แย่เกินไปครับแต่ทำไมวันนี้ครับฟอร์มของเฮาเกซุนเองครับมาโดนต่อทั้งสองลูกเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้ต้องมาดูผลงานหน่อยนะครับตารางคะแนนทั้งสองทีมครับโมดับหกนะครับตรงนี้มองดีก่อนโมดับหกครับสิบเอ็ดเกมชนะห้าเสมอแพ้ห้าครับตรงนี้ส่วนฮาเกซุนครับสิบเกมชนะสามเสมอสามแพ้สี่นะครับและมีสิบหกกับสิบสองแต้มห่างแค่สี่แต้มนั่นเองก็ไม่ได้เยอะมากมายครับแต่วันนี้โมต่อค่อนข้างขาดแปลกมากโมต่อค่อนข้างขาดนะครับและกันก็เจอกันมาเนี่ยป๋าโจขอเลื่อนไปดูหน่อยครับตั้งแต่ตอนต้นหัวรายการอีกรอบนึงนะครับการที่เขามาต่อถึงสองลูกเนี่ยมีบ้างไหมดูครับในสิบเกมหลังสุดโมไม่เคยต่อแพงถึงขั้นสองลูกเลยนะครับแล้วราคาออสของเขานะครับในสิบเกมที่จะเจอกันมาครับมีเสมอแค่สามครั้งเท่านั้นน่ะเฮ้ยวันนี้ต่อแพงมากไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับไม่เคยต่อแพงขนาดนี้แต่วันนี้เขาต่อแพงมันต้องมีอะไรสักอย่างครับทีนี้ครับดูราคาหน้างานดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างเขาให้ยังไงนะครับตรงนี้ เอาละครับอยู่ในราคาหน้างานครับโอ้โหเปิดมาค่อนข้างโหดเลยนะครับเลทลูกควบลูกครึ่งนะครับไม่มีเลยนะครับมีมาลูกครึ่งควบสองเลยนะครับเป็นราคานี้นะครับบวกสิบและเป็นราคาที่สองลูกครับน้ำแปดสิบแปดจากบวกสิบนะครับมีเลทที่ต่อค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะครับท่านดูนะครับจากตรงนี้บวกสิบครับแล้วขึ้นมาตรงนี้ครับประมาณขาวเกือบลบสิบแต่เกือบลบสิบนะแต่ป๋าโจยังให้เป็นลบห้าเอ้ยไม่ใช่เป็นลบห้าเป็นราคาขาวอยู่ขอโทษทีนะครับตรงนี้มันอยู่ประมาณแปดปลายๆก็ยังไม่ถึงเลขเก้าอ่ะถ้าไม่เก้าคือลบสิบไม่ได้เนาะอ่าป๋าโจมองอย่างนั้นและอย่างครับสกอร์สูงเต็มเกมครับนี่เปิดค่อนข้างโดดเลยนะครับที่สามควบสามครึ่งและเลทน้ำสวยด้วยนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกครับเปิดมาขี่เลยนะครับสกอร์สูงเออแล้วก็แฮนดิแคปของครึ่งแรกครับท่านสังเกตก่อนแฮนดิแคปครึ่งแรกครับเป็นราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะตรงนี้นะครับจ่ายน้ำประมาณบวกสิบเองนะครับก็ค่อนข้างขาดครับจากครึ่งแรกต่อครึ่งครึ่งครึ่งครบลูกเนี่ยบวกสิบแล้วมาเอ่อเต็มเกมที่สองลูกครับราคาเกือบไปปลายประมาณลบสิบนะเกือบเกือบแล้วกันแต่จริงมันอยู่ประมาณประมาณขาวเออขาวไปปลายนะครับป๋าโจเข่งนี้ดีกว่านะครับขาวไปปลายขาวไปปลายนะครับประมาณนั้นนะ แปดจุดแปด นะครับซึ่งมองวันนี้ครับไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่โต๊ะเนี่ยจะมองว่าโมจะแพ้หรือเสมอโอกาสชนะมีสูงครับชนะขาดหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนนะไม่รู้ครับแต่วันนี้โต๊ะไม่เคยเปิดราคาให้โมต่อเฮาเกมสูงถึงสองลูกท่านพิจารณาก่อนนะครับไม่เคยเปิดถึงเลยนะครับและให้นี่เออราคาออสนะครับเจอกันมาสิบเกมหลังสุดก็ต้องบอกว่าโมเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แพ้เลยทางด้านของราคาแฮนดิแคปเลยทั้งสิบเกมที่ผ่านมานะครับเสมอถึงสามเกมแล้วก็ชนะถึงเจ็ดเกมวันนี้ครับทุกประตูนะครับสำหรับโมนะครับถ้ามันมีอาการพลิกล็อกขึ้นมาก็บอกว่าถ้าป่าคว่ำทั้งประเทศละกันวันนี้นะครับทุกเรทราคาวันนี้นะครับทุกเรทราคานะครับราคาหนึ่งคูณสองก็ยังสวยครับโหร้อยได้สิบเก้าบาทบ้าไปแล้วนะครับต่อแต่ครึ่งแรกนะครับสกอร์สูงเต็มครึ่งแรกด้วยสกอร์สูงเต็มเกมนะครับแล้วก็ต่อทุกราคาสำหรับโมนะครับวันนี้นะครับต้องต่อทุกราคานะครับวันนี้จัดเลยครับทุกแบบทุกราคาครับวันนี้โมแม่งต่อแบบมหาโหดนะครับถ้ามันกล้าต่อแบบนี้เราก็ต้องกล้าจิ้มนะครับของแบบนี้ต้องเกิดขึ้นได้นะครับเพราะถ้าเกิดมันยิงทะลุมาถึงเอ่อห้าสี่ห้าศูนย์เราทำไงนะครับทุกอย่างกินเรียบหมดเลยนะครับทุกเรททุกอันนะครับตรงนี้สำหรับโมป๋าโจว่าราคาเหรียญนี้ค่อนข้างเปิดมาแพงแต่ทำไมถึงเปิดแบบนี้ดีกว่าต้องถามว่าทำไมถึงเปิดมาแบบนี้วะลูกครึ่งควบสองก็ว่าแพงนะครับแต่ต่อมาที่สองเม็ดเลยนะครับและเป็นเรทน้ำดำทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้นะครับป๋าโจขอเชียร์ครับตัวแรกเลยโมทุกเหลี่ยมทุกราคานะครับตั้งแต่ต่อแต่ครึ่งแรกเลยนะครับครึ่งควบลูกนะครับสกอร์สูงเต็มเกมครึ่งแรกครับ เอ่อสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับสายตกกุ้งจัดไปนะครับสกอร์สูงเต็มเกมสามควบสามครึ่งนะครับแฮนดิแคปเต็มเกมที่สองลูกนะครับก็ต้องจัดแล้วแหละเพราะว่ามันสวยเหลือเกินครับแล้วหลายๆราคานะฮะอ่าโอเคครับนี่คือตัวแรกที่ผ่านไปนะครับที่ป๋าโจวิเคราะห์ไปท่านใดนะครับเห็นแตกต่างป๋าโจครับคนละหนึ่งเมนครับที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับส่วนท่านใดครับตรงนี้ แอดสอบถามป๋าโจเพิ่มเติมได้นะครับแอดเลขแปด วี ไอ พี ครับเดี๋ยวมีแอดมินมาตอบให้นะครับบอกมาจากป๋าโจซิงจิตฟังดีๆนะครับแล้วแอดไปแล้วครับแอดแปด วี ไอ พี แขกเข้ากลุ่มหรือขอ V ตัว วี พี อะไรอย่างนี้นะครับสามารถสอบถามกันที่ละเอ่อแอดมินได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวท่านอื่นมาช่วยกันตอบด้วยนะครับตรงนี้ก็จะไม่จำเป็นป๋าโจคนเดียวนะครับอย่าลืมนะครับแอดไปแล้วบอกว่าอ่ะดูคลิปป๋าโจมานะครับมาจากป๋าโจนะครับมามาจากป๋าโจกันนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไปด้วยฮะโอเคนะครับตรงนี้กดง่ายๆครับลิงก์ที่ปักหมุดเนาะเอาครับต่อไปตัวที่สองครับวันนี้อาจจะไม่แนะนำช่องอื่นนะครับอ่ะตรงนี้ป๋าโจไม่ได้เปิดมานะครับเดี๋ยวไงป๋าโจจะลงไว้ให้นะครับที่ตรงปักหมุดวันนี้นะครับมีหลายช่องนะครับของช่องช่องของอิงดาวบอลเด็ดก็มีนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับหรือพี่จาโบเอนะครับหรือตะเข่งนะครับอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าลุงยิ้มนะครับบอลลองพวกนี้นะครับก็จะมีนะครับและมีหลายๆท่านนะครับแต่ป๋าโจจะลงไว้ให้ตรงเอ่อนี่ละกันนะครับตรงเนี่ยปักหมุดนะครับใต้ปักหมุดเดี๋ยวจะมีลงไว้ให้สำหรับช่องท่านอื่นๆนะครับตรงนี้ใครสนใจชอบท่านไหนท่านสามารถกดติดตามได้เลยนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไปด้วยฮะเอาโอเคครับกับประตูที่สองครับตรงนี้ก็ฝากให้ subscribe ช่องป๋าโจแป๊บๆนึงนะก่อนก็ยังดีนะฮะตรงนี้เกือบจะไม่พลาดแล้วนะฮะตรงนี้อ่ะตัวที่สองมันจะมาดึกนิดนึงนะครับประมาณเที่ยงคืนสิบห้าครับอันที่สองครับสโตนกัสเซนนะครับเจอกับหนึ่งโบโดกินเฮ้ยวันนี้ป๋าโจต่อแบบว่าเลือกมาแบบค่อนข้างแบบมีราคาแพงสองตัวนะตัวแรกจะต่อสองลูกตัวนี้ครับโบโดกินอันดับหนึ่งครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไหลขึ้นมาจากหนึ่งราคาหนึ่งเม็ดนะครับตรงนี้ทั้งสองทีมผลงานครับขอดูหน่อยนะครับทำไมนะครับถึงเป็นแบบนี้ครับต้องชมนะครับมาครับทั้งสองทีมนะครับสิบเกมต้องบอกว่าซูเกอร์เซนเองเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับไม่มีชนะเลยเสมอแค่สองครั้งนะครับและแพ้แปดเกมแล้วตรงนี้ครับสกอร์สูงครึ่งแรกครับมีเกมเดียวที่ไม่ยิงกันนะครับในครึ่งแรกท่านเองจะเกิดจะเจอเจอกันมาสิบเกมหลังสุดนะครับตรงนี้ก็บอกโบโดกินเหนือกว่าเยอะนะครับแล้วขอดูฟอร์มโฟกัสเซนหน่อยทำไมโดนต่อแพงแล้ววะวันนี้ดูครับฟอร์มก็ไม่ได้แย่ครับในห้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวให้กับอัลเกซุนนะครับนั่นเองส่วนในบ้านครับดูครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมก็ถามว่ามันถึงกับแย่จนเกินไปนะครับนี่ทางด้านฟอร์มของโซเกเซนนะครับถ้าเทียบแล้วถือว่าใช้ได้ครับแต่ดูต่อแพงเหมือนกันนะนะครับตรงนี้ทางด้านของโบโลกินครับเป็นไงโอ้โห โบโลกินครับในห้าเกมหลังสุดครับต้องบอก perfect win ดีกว่าชนะห้าเกมติดนะครับค่อนข้างดีเลยฟอร์มมันค่อนข้างร้อนแรงครับและเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับส่วนเกมเยอะก็ห้าเกมติดอีกไม่น่าแปลกใจครับทำไมต้องต่อนะครับฟอร์มโหดขนาดนี้และดูโบโลกินครับ สิบหกทีมนะครับในนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งของเขาโบโลกินครับยืนพื้นเลยไม่แพ้ใครครับยิงมากสุดในลีกเสียมากสุดในลีกครับโหค่อนข้างเยี่ยมส่วนสเกอร์เซนครับดูครับนี่สิบเกมให้ให้สามเกมเองนะครับยิงน้อยด้วยเสียประมาณสิบสี่ครับมีสิบเอ็ดแต้มห่างกันยี่สิบแต้มครับก็ค่อนข้างจะขาดพอสมควรครับแต่ราคาหน้างานครับขอดูหน่อยนะครับเป็นอย่างไรนะครับนอกจากคู่ที่แล้วนะครับวันนี้โบโลกินครับค่อนข้างต่อแพงนะต่อแพงอยู่ครับจริงๆตาราคาเหรียญลูกราคาลูกล้ำขาวป๋าโจว่าสวยสกอร์สูงเต็มเกมก็ค่อนข้างสวยครับตรงนี้นะฮะสกอร์เอ่อแฮนดิแคปครึ่งแรกครับถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคป๋าโจมองนะครับวันนี้ ป๋าโจยังก็อยากจะเชียร์นะมองจากราคาเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยยังไงซะนะครับมันคล้ายๆคู่ที่แล้วอ่ะนะครับคล้ายๆกับโมเนี่ยอยากจะต่อมาทุกราคาเหมือนกันครับแต่ทางด้านตรงนี้ติดนิดนึงครับที่ราคากลางมันเปิดที่ลูกลูกควบลูกครึ่งน้ำทะลึ่งเป็นน้ำกุมารนะครับถ้าไม่ใช่น้ำกุมารเป็นน้ำดำนะครับวันนี้ก็ป่องป่องตรงครับวันนี้ก็น่าจะเล่นมันทุกราคาตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังอ่ะเอาง่ายๆครับสำหรับโบลูกินนะครับคล้ายๆกับโมนะครับประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าป๋าโจเลือกคู่นี้นะครับทุกเลททุกราคาเกือบได้หมดแล้วนะครับมีแค่อย่างเดียวครับที่ป๋าโจเดี๋ยวเขียนใหม่นะครับมีตรงเนี้ยเดี๋ยวป๋าโจลบทิ้งเลยดีกว่านะครับป๋าโจระบายทิ้งก่อนปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บเขาให้ครับตรงนี้เนี่ยนอกนั้นครับโบโรกินดูดีกว่าเยอะนะครับเนี่ยทุกอันทุกเหลี่ยมนะครับตรงเนี้ยปากปากปากเข้าให้ครับวันนี้ให้แม่งทุกเลทเหมือนกันครับยกเว้นเลทราคาลูกครึ่งลูกครึ่งเพราะว่าป๋าโจยังมองกึ่งกึ่งอยู่ครับว่าโอกาสที่มันชนะขาดเนี่ยนะครับตรงเนี้ยก็ยังมีแต่เพียงแค่ว่ามันก็ต้องแบบมีเสียวไปปลายแต่ว่าป๋าโจมองว่าโบโดกินมันก็ยังมีของดีอยู่ครับเพราะไปอยู่ดับต้นของตารางและฟอร์มค่อนข้างจะเยี่ยมเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างดีอ่ะเอาง่ายๆครับไม่งั้นไม่ต่อขนาดนี้หรอกแต่ต้องลุ้นครับใครอยากต่อลูกครึ่งต้องรอเม็ดสองแต่ด้วยความสบายใจนึงครับลดลงมาระดับหนึ่งเป็นราคาหนึ่งลูกก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าเรทอื่นนะครับป๋าโจว่าสวยทุกเรทเลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับเอ่อทั้งสองทีมที่ป๋าโจเลือกมาถ้าท่านใดครับที่เห็นแตกต่างยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับว่าถ้าชอบทีมมากกว่ากันนะครับหรือวิธีในใจนะครับตรงนี้ตัวที่สองครับก็แค่มีเรทเดียวครับที่ป๋าโจแค่เพราะว่าพะวงหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับเรทลูกครึ่งลูกครึ่งนั่นแหละนะนะตรงนั้นอ่ะป๋าโจชอบหมดเลยนะครับสำหรับทางด้านของโบโลกินวันนี้นะครับดูดีมีสกุลเนี่ยเอาง่ายๆครับตรงนี้ครับท่านจะสวนก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับอยู่ที่ท่านตัดสินใจในการเลือกของท่านท่านเองนะครับตรงนี้แต่ให้ป๋าโจเลือกเพราะว่าเรทราคาเนี้ยมันเป็น หนึ่งจุดห้า มานะครับตรงนี้บ้านราคาภูป๋าโจว่าราคาเนี้ยน่าจะสวยกว่านั่นเองนะครับก็ลองติดตามดูนะครับลองลุ้นกันดูนะฮะตรงนี้โอเคครับสองทีมนะครับจบแล้วสำหรับการวิเคราะห์บอลของป๋าโจครับตอนนี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับหลายช่องนะครับตรงนี้นะครับท่านมองที่เอ่อใต้ปักหมุดนะครับเดี๋ยวป๋าโจเขียนแป๊บนึงครับใต้ปักหมุดนะครับ ใต้ปักหมุดจะมีช่องนะครับมีช่องของท่านอื่นๆลงไว้ให้นะครับไปดูความแม่นยำของแต่ละท่านได้นะครับในแต่ละช่องฝากกดติดตามกด subscribe เอาไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดนะครับตรงนี้ลองพิจารณากันดูครับช่วงนี้ใครให้แม่นติดตามเขานะครับเพราะเขาเปิดกลุ่มนะครับมันก็เปิดกลุ่มให้เข้าอยู่นะครับเปิดกลุ่มวีถ้าสนใจเนี่ยไปติดตามสอบถามกับทางด้านของเอ่อแต่ละช่องได้เลยนะครับตรงนี้แต่ป๋าโจปักหมุดไว้ที่ใต้ใต้ใต้ปักหมุดไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยวท่านสังเกตดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะฮะอ่าโอเคครับตรงนี้ส่วนท่านใดนะครับอย่างที่ป๋าโจบอก add กันเข้ามาเยอะครับ แอด แปด วี พี ไลน์เก่าของป๋าโจเนี่ยแอดโจหกห้าเนี่ยอันเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำนะครับแต่เพียงแค่ไม่ได้โปรโมทนะครับก็คือคนมันเยอะจนมันส่งข้อความไม่ทั่วถึง ฟังก่อนนะครับใครดูตรงนี้แล้วเนี่ยใครได้ยินเสียงป๋าโจเนี่ยก็คือไลน์แอดโจหกห้าเนี่ยพิมพ์เข้ามาคุยได้อยู่แต่เพียงแค่ว่าป๋าโจไม่ส่งข้อความมาแล้วครับเพราะว่าข้อความมันส่งไม่ถึงทุกคนมันเยอะจัดครับมันเป็นหลายพันคนนะเอาจริงว่าทำมานานนะครับตัวไลน์แอดเนี้ยคนมันเยอะจัดแล้วว่าป๋าโจส่งข้อความส่งไม่ทั่วนะครับจะมาเสียตังค่าแอดก็ไม่ไหวครับต้องนั่งกดมือกดมือเนี่ยแล้วบางคนก็ไม่ตอบเนี่ยป๋าโจเลยขอย้ายมาอยู่ที่แอดแปด วี พี ครับตรงนี้นะฮะมีแอดมินช่วยตอบครับทั้งป๋าจอมตะเข่งพี่จัมโบ้เอน้องอิงดาวอาร์เอสนะครับลุงยิ้มมีหมดนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็อยู่ในแอดแปด วี พี นะครับตอนนี้นะฮะก็ลองเลือกดูได้นะครับตรงนี้ก็ฝากกันไปด้วยฮะโอเคนะครับแอดเข้ามาที่กดที่ปักหมุดได้เลยนะครับก็ฝากกันไปด้วยใครอยากกลุ่ม วี พี ก็แอดมาหาที่เนี่ยครับแอดแปด วี พี นะครับเอาละครับทีนี้ที่บ้านนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวป๋าโจเปิดให้ดูนะครับที่บ้านนอกวันนี้นะครับวันนี้มาเริ่มต้นจากนอร์เวย์ก่อนเลยดีกว่าฮามคามครับเจอออสแกแลนด์ครับให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับโมจะถล่มฮาเกซุนครับ สามศูนย์ ครับโรเซนบอกครับจะเสมอกับชาร์ปบอกสุด หนึ่งหนึ่ง ครับเซอร์กเซนครับจะแพ้บูรุกินเม็ดหนึ่งครับแล้วทอมโซ่ครับชนะสตาร์เบก สองหนึ่ง นะครับนี่ด้านนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับที่ให้มาทางด้านของบอลนอกนะครับนอร์เวย์หนึ่งเอ่อดิวิชั่นธรรมดาของเขาครับตรงนี้ครับก็ลองดูเอานะครับเอ่ออาร์เซเน่นะครับเจอคริสเตนซุนนะครับให้ทางด้านเนี่ยคริสเตนซุนชนะเม็ดหนึ่งแล้วก็ออโซนะครับตรงนี้ออโซนะครับออโซเนี่ยชนะทางด้านซาเนตนะครับซาเนตนะครับ สองศูนย์ แล้วก็มอสนะครับจะแพ้ด้านของคองสวิงเกอร์นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับลาซอฟนะครับลาสลอฟฟลอปลาสรอฟหรือเปล่าอันนี้แบบเจอกับเอ่อสกายสกายฟุตบอลนะครับตรงนี้ให้เจ้าบ้านชนะนะครับ สองศูนย์ ครับลองดูเอานะครับพิจารณาดูคาซัคสถานนะครับอักโทบี้นะครับอักโทบี้เจอกับมาทายามาทารัตมาทารัตอะไรเนี่ยสักอย่างนะครับให้เจ้าบ้านชนะ สองศูนย์ ครับแล้วก็โอเคหรือเปล่าโอ โอเซเป้เซเพชเพชรนะครับโอเซเพชอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับเจอกับไคซ่าไคซานะครับไคซาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ให้ทีมเยือนโอ้งงครับอ่านอ่านยากเนาะสวีเดนครับมาดูกันนิดนึงครับเออแองเกิลโฮมนะครับเจอกับโอคโยม <laughs> นะครับอะไรสักอย่างเลยแหละครับให้ทีมเยือนชนะเนาะแล้วก็เอ่อเอ่อ <coughs> พาสัตฟุตบอลนะครับเจอกับดักเซอร์อะไรสักอย่างเลยแหละอ่ะลองเลือกดูเอาครับแล้วก็มอมอทาร่านะครับโมโตล่าโมทาร่าอ่านะครับเจอกับ อุเมะพัทหรือเปล่าเนี่ยนะครับตรงนี้แล้วก็ออสวอร์ดนะครับออสวอร์ดออสวออสวออสอ่านะออสวอนะครับเจออาเรียนานะครับตรงนี้นะครับโอเรโบนะครับสกายเอ่อไซเอ่อเซเซเลสกีสกานะครับตรงนี้นะครับไม่ใช่พี่บี้นะครับคนละอันนะฮะตรงนี้เจอกับโซเลนทูน่านะครับหรือปาทูน่าไม่รู้อ่านไม่ออกครับตรงนี้ครับ <laughs> หนึ่งต่อสองนะครับเบลารุสนะครับก็ดูเอาครับบาริดอฟนะครับอ่านยากอ่านเย็นครับน้องมิ้นนะครับดีเดโมมินอย่างเงี้ยเออดังๆก็จิ้มแม่งแค่นั้นพอครับกดดูไว้นะฮะรัสเวียครับก็ประมาณนี้ครับท่านกด stop ดูไว้นะครับตรงนี้ครับอ่าลองเลือกดูเอาครับเกียรติอ่านแล้วครับตรงนี้อ่านไม่ออกครับตรงนี้ <laughs> ลิทัวเนียนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ลองเลือกดูเอาครับก็มาฝากฝากกันไว้นะครับบอลเคนยานะครับไปหามันไม่ควรเตะบอลครับมันควรวิ่งฮะตรงนี้ <laughs> นะครับวิ่งแบบวิ่งทนอย่างเงี้ยมันเก่งนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะวาอาร์เจนตินาครับสุดท้ายแล้วเอ่ออาร์เซนอลบูโนไอเรสนะครับจะเสมอกับ ซี เอ นะครับพาเทสอะไรนะปาเทนปาเทสนะครับปาเทนเทสแล้วเนี่ยครับมันหนึ่งหนึ่งแล้วก็โรซาริโอเซนทรัลนะครับจะเจอกับโครอนนะครับเสมอโอกรอบเนี่ยให้เซนทรัลนะครับเอ่อโซลาริโอเซนทรัลชนะ สองศูนย์ เนาะประมาณนี้นะโอเคครับคลิปนอกจบเพียงแค่นี้ครับและอย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกดติดตามให้ช่องท่านอื่นด้วยนะครับอยู่ที่ใต้ปักหมุดของป๋าโจนะครับหลายๆท่านเลยป๋าโจลงให้ทุกๆวันนะครับมีประมาณเกือบ แปดเก้า ช่องนะครับลองเลือกดูเอาครับถูกใจท่านใดกดติดตามท่านนั้นนะครับฝากกันไปด้วยนะฮะตรงนี้โอเคครับส่วนท่านใดนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ป๋าโจ แอท แปด วี พี เท่านั้นนะครับตรงนี้ครับก็ติดตามกันมาได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับทั้งสองคู่นี้ป๋าโจว่ามันต่อแพงแต่มันก็ยังน่าต่อเพราะราคาแบบนี้ไม่ควรจะต้องเปิดแต่มันก็ยังกล้าเปิดแล้วก็ต้องกล้าสู้นะครับตรงนี้สุดท้ายแล้วบอลลูนกลมหนึ่งในครับท่านก็ต้องพิจารณากันเองนะครับตรงนี้สุดท้ายแล้วครับ ไลค์ subscribe ช่องป๋าโจกันด้วยนะครับตรงนี้ฝากกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีฮะ